1 ปี ไปจนถึง 50 ปี นะครับวันนี้ทุกคู่ที่มาเนี่ยคู่แท้ของจริงหมดนะ ไม่มีใครเอาของปลอมมานะ <laughs> ตบมือหน่อยนะครับของจริงหมด ไม่แน่ไม่กล้าพามานะครับบันทึกภาพไว้หมดแล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นคู่รักที่มั่นคง และประสบความสำเร็จนะครับหลายท่าน ลูกเป็นนายทหารเป็นนายตำรวจเป็นคุณหมอ เป็นเภสัชกรนะครับและประสบความสำเร็จนะครับอย่างเนี้ยเราถือว่าเป็นรักแท้มั่นคงต่อกัน นะครับวันนี้อยากจะให้ความรักนี้มีไปถึงตัวเอง ขอให้ทุกคนรักตัวเองมากๆภูมิใจในตัวเองมากๆอย่าด้อยค่าตัวเอง นะครับให้รักคุณพ่อคุณแม่ รักปู่ย่าตายายลุงป้าน้าอาญาติพี่น้องทั้งหมดเราต้องรักนะครับรักลูกนะครับรักครูบาอาจารย์นะครับรักเพื่อนบ้าน รักส่วนรวม รักสิ่งแวดล้อมอย่างนี้เป็นต้นนะครับแล้วพวกเราก็ จะได้ร่วมกันสร้างสิ่งดีๆให้เกิดขึ้นจะเป็นพลังของชีวิตและของครอบครัวนะครับ
เมื่อกี้ท่านนายกก็บอกแล้วว่า ความรักสมัยนี้ไม่ใช่เป็นความรักเฉพาะ คู่กันแค่นั้นเองแต่เป็นความรักหมายถึงรักครอบครัว รักพ่อแม่ รักเพื่อนรักญาติพี่น้องรักครูบาอาจารย์ รักประเทศชาติ แล้วก็รักความดีรักความซื่อสัตย์ รักทุกอย่างที่เป็นสิ่งที่ดีที่สุด นะครับวันนี้ก็ต้องขอชื่นชมนะครับงานเช่นนี้นะครับก็อยากให้จัดกันไปเรื่อยๆนะครับหลังจากนี้ก็มีเทศกาลอะไรก็อยากให้ ทางเทศบาลจัดเพื่อการกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยเลขอันก็ได้เพื่อความรักพวกเราจะได้มาเจอกันบ่อยๆนะครับก็เกิดให้ความผูกพันกันนะครับวันนี้ก็เป็นวันดีวันหนึ่งนะครับซึ่งจริงๆแล้วก็มีสถานที่จัดงานหลายอย่างนะครับก็ต้องขอชื่นชมนะครับขอแสดงความยินดีกับทางเทศบาลนะครับวันนี้ได้จัดงานได้ดีมากบรรยากาศดีมากนะครับแล้วก็ต้องขอขอบคุณนะครับแล้วก็สุดท้ายนี้ครับเนื่องในโอกาส วันวาเลนไทน์วันแห่งความรักนะครับผมก็ขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับโดยเฉพาะดวงทิพย์วิญญาณคุณย่าโมนะครับดลบันดาลให้คู่รักทั้งหมดนะครับ มีสุขภาพแข็งแรงนะครับแล้วก็อยู่กันยืนยาวนะครับแล้วขอให้ทุกท่านที่มาร่วมงานในวันนี้และครอบครัวนะครับประสบแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งใดสมความปรารถนาครับขอขอบคุณมากครับสวัสดีครับผม
ค่ะณโอกาสนี้นะคะ